เอามาแผ่เมตตาพร้อมๆกันโยมให้การบวชครั้งนี้จงเป็นกระแสบุญไปทั้งโลก ที่เขารบราฆ่าควันกันก็ขอให้ กระแสบุญนี้ไปเป็นการเปลี่ยนจิตจากมิจฉาทิฏฐิให้เป็นสัมมาทิฏฐิเห็นทุกคนเป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน แผ่เมตตาพร้อมนะ สัพเพ สัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อัปยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด เจ้านาคยื่นผ้า ให้พ่อแม่พ่อแม่ขยับเข้ามาอีกก็ได้เข้ามาใกล้ๆลูกวันนี้นั่งใกล้ๆกันมากที่สุดนั่งใกล้ๆรับผ้าไปไว้ที่ท่านก่อนพ่อแม่รับผ้าไปไว้ที่ตัวเองก่อน แล้วลูกขยับไปหาพ่อแม่ใกล้ๆ มองมาที่พ่อแม่ลูก สิ่งประจักษ์ คือพ่อแม่แก่ชราลง ความแก่ชราของพ่อแม่ ไม่เคยทำให้ ความรักลูกเปลี่ยนไป ลูกจะทำอย่างไร แม่กับพ่อไม่เคยคิดไปในทางอื่นเลย มีแต่คำว่านี่คือลูกฉัน แม่ต้องเก็บความรู้สึกที่ลูกอย่างไร้เดียงสาทำกับแม่กี่ครั้ง แม่ไม่ขอจำ ทำกับพ่อกี่หน พ่อไม่เคยจำ พ่อกับแม่รอคอยเห็นลูก ของพ่อของแม่เนี่ยเจริญ พวกเธอทั้งหลาย คงนึกได้นะ ว่าเธอเคยกระทำอะไร กับท่านทั้งสองนี้ บางทีกับคนอื่นเธอไม่กล้าทำ เธอไม่กล้าพูด ไม่กล้าแสดงออก แต่มากล้าแสดงออกและกระทำกับท่านทั้งสองนี้ เธอใช้สิทธิ์อะไรลูก อาหารท่านก็หาให้ทาน บ้านท่านก็หาให้อยู่ เครื่องนุ่งห่มท่านก็หาให้ใส่ เจ็บไข้ได้ป่วยท่านก็ ยอมเสียเงินเพื่อเอาชีวิตลูกกลับ แต่เรายัง มองท่านพูดกับท่าน แบบเป็นขวานผ่าซาก แม่หยุดพูดได้แล้วผมโตแล้วนะ พ่อก็ไม่ต้องมากังวลอะไรผมมากนัก คำพูดของเธอมันเจ็บปวดหัวใจของพ่อแม่ แต่คุณพ่อคุณแม่ก็พยายาม ที่จะบอกว่าลูกคนนี้จะทำอย่างไรกับแม่กับพ่อ ท่านจะขอ เอาสิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ในส่วนลึก แต่ว่าส่วนที่มาละลายความรักของพ่อไม่ได้ความรักของแม่ไม่ได้ ชีวิตแม่เหมือนกับอาภัพไปเลย รักคนที่แม่รักแต่คนรักแม่ ยังไม่รักแม่อย่างที่แม่รักลูก ทำไมแม่จึงต้องมาอาภัพกับลูก แม่จึงยังต้องกลายเป็นคนที่ ต้องทบทวนตัวเองอยู่เสมอทำอะไรผิดกับลูกล่ะ ฉันทำทุกอย่างแล้ว ฉันได้ วิงวอนจนกระทั่งที่สุด พฤติกรรมลูกยังไม่เปลี่ยน บางครั้งแม่ไม่กล้าพูดพ่อไม่กล้าพูด แม่ต้องแอบเข้าไปในห้องพระ สวดมนต์ขอให้ลูกเปลี่ยนเถอะ สิ่งที่มาเปื้อนลูกเนี่ยมันเสี่ยงมันอันตรายเหลือเกิน อ้างเอาพระพุทธเจ้าอ้างเอาพระธรรมเอาพระสงฆ์มา เพื่อคุ้มครองปกป้องลูก วันนี้ วันที่เรามาอยู่สงบสงบ เราก็จะเห็นว่า มีคนสองคนนี้ไม่เคย คิดจะห่างเราเลยอ่ะ คนสองคนนี้ ไม่เคยมีจิตที่จะหน่ายเราเลย จนกล่าวได้ว่า ดวงใจพ่อแม่สะอาดแท้กว่าทุกสิ่ง ดวงใจพ่อดวงแม่ใจแม่สะอาดยิ่งกว่าสิ่งไหน ดวงใจพ่อดวงใจแม่สะอาดเกินกว่าสิ่งใด ดวงใจพ่อดวงใจแม่มีไว้เพื่อลูกเอ่ย ลูกคลานเข้าไปลูกคลานไปหาคุยกับพ่อกับแม่สัก คำสองคำที่ลูกอยากจะคุยอะไร เข้าไปคลานเข้าไปหาท่าน คุยกับท่าน ถ้ามีคำใดที่ตัวล่วงเกินท่านก็ขอให้แม่จงเอาโหสิให้ผมเถอะ หมอบกราบลงไปลูกกราบไปด้วยขอความ รักที่พ่อมีแม่มีจงอุ้มชูลูกคนนี้ให้เจริญ ตามทิศทางที่มีได้ น้อมกราบลงแทบเท้า เท้านี้มือนี้ เป็นความดีที่ลูก ได้ประจักษ์อยู่เสมอลูก นะเรา ให้คุณแม่ได้ปลื้มใจแม้น้ำตาจะอาบแก้มแต่เป็นน้ำตาที่ชำระ ความ รู้สึกที่ลูกคนนี้ได้ให้กับแม่ได้ในโอกาสเช่นนี้ ขอลูกเข้ามาบวชให้แม่พ่อได้ จับชายผ้าเหลือง สู่ความสุขที่แท้จริงลูกขอให้ลูกบวชอย่างผู้ที่มีสติ ไม่เผลอไม่ประมาทอีกต่อไปเอากราบพ่อแม่ กราบลงแทบตัก กราบแล้วก็รับผ้าจากพ่อแม่แล้วพ่อแม่พูดใส่หูก็ได้โยม บวชให้พ่อแม่ได้บุญนะลูกนะ บวชให้พ่อแม่ได้บุญลูกเอ้ย อ้าวเสร็จแล้วก็เจ้านาค โยมก็กลับที่เจ้านาคก็ยืนขึ้น กราบ กราบ เอาผ้าใส่มือ กล่าวขอบรรพชาอุปสมบทเอสาหัง
เอสาหังภันเต สุจิระปารินิพุตัมปิ ตังภควันตังสารนังคัจฉามิ ธัมมัญจะภิกขุสังฆัญจะ ละพยาหังภันเต ตัสสะภควโต ธัมมวินเย ปัปปชังละพยังอุปสัมปทัง ทุติยปาหังภันเต สุจิระปารินิพุตัมปิ ตังภควันตังสารนังคัจฉามิ ธัมมัญจะภิกขุสังฆัญจะ ละพยาหังภันเต ตัสสะภควโต ธัมมวินเย ปัตถชังละพยังอุปสัมปทัง ตติยปาหังภันเต สุจิระปารินิพุตัมปิ ตังภควันตังสารนังคัจฉามิ ธัมมัญจะภิกขุสังฆัญจะ ละพยาหังภันเต ตัสสะภควโต ธัมมวินเย ปัตถชังละพยังอุปสัมปทัง
อาหัง
อาหังภันเต ปัตถชังยาจามิ อิมานิกาสายานิ วัฏฐานิทะเหตวา ปัฏฐาเชหะมังคันเต อนุกัมปัง อุปาทายะ ทุติย อาหังภันเต ปัตถชังยาจามิ อิมานิกาสายานิ วัฏฐานิทะเหตวา ปัฏฐาเชหะมังคันเต อนุกัมปัง อุปาทายะ ตติยัมปิอาหังภันเต ปัตถชังยาจามิ อิมานิกาสายานิ วัฏฐานิทะเหตวา ปัฏฐาเชหะมังคันเต อนุกัมปัง อุปาทายะ
นั่งพับเพียบผ้าอยู่ในมืออย่างนั้นแหละ บัดนี้เธอทั้งหลายเข้ามาขอบรรพชาอุปสมบท มีความมั่นคงในพระรัตนตรัย หวังมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง จึงเข้ามาบวชเดินตามรอยเท้าของพระองค์ ความตั้งใจของพวกเธอ ถือว่าเป็นความตั้งใจที่ประเสริฐแท้ เกิดมาในตระกูล มีพ่อมีแม่ เลื่อนฐานะตัวเองให้เป็นอุดมเพศ เพศที่สูงสุด เป็นสมณะสักยบุตร คือบุตรของพระพุทธเจ้า บุตรพระพุทธเจ้าเนี่ย คือผู้ที่ มีความมั่นคง มีความเสียสละ มีความรับผิดชอบ ไม่อ่อนแอ สิ่งดีกล้าเผชิญหน้า สิ่งชั่วแม้อยู่ต่อหน้าก็หลบหลีก สรุปเราเข้ามาบวชเนี่ยเพื่อตัดส่วนเกิน อะไรเกินเกินนี่ตัด วันนี้จะเห็นเลยว่าสิ่งที่เกินอยู่ในชีวิตเรา วันนี้ได้ตัดออกไปจนกระทั่ง ได้มีโอกาสมาเจริญส่วนที่ขาด อะไรที่ยังไม่มี ศีลไม่มั่นคง สมาธิไม่มั่นคง ปัญญาไม่มั่นคง เราจะ มาทำหน้าที่ ให้เป็นคนได้เจริญสิ่งเหล่านี้ให้มากขึ้น เพื่อที่จะคุ้มครองเธอ ไม่ให้บกพร่องในเวลาบวช เพราะผิดศีลเนี่ยมันเป็นการทำลายชีวิต ผิดพระวินัยถือว่าเป็นอันตราย พระองค์จึงไม่อยากจะเห็นผู้บวชนี่ด่างพร้อย เกิดความเสียหายและก็เป็นความจำไปตลอดชีวิต จึงได้คุ้มครองพวกเราเปรียบอุปมาเหมือน ปลาที่อยู่ในน้ำ เราจับปลาตัวใดตัวหนึ่งโยนขึ้นมาบนบก มันจะดิ้นรนเพื่อจะกลับไปสู่น้ำอีกฉันใด ชีวิตเราก็เหมือนกัน อยู่บ้านอยู่เรือนอยู่สิ่งแวดล้อมที่เราผ่านมา พอเข้ามาบวชเนี่ย มันจะดิ้นรนเพื่อจะกลับไปสู่สภาพนั้น ทำอย่างไร ที่จิตเราเนี่ยมันฝึกได้เนี่ย พระองค์จึงให้หลักการฝึกจิตเรียกว่าตจะปัญจกะกรรมฐาน เราจะ เอาสิ่งห้าประการนี้เป็นกำแพงเป็นเขื่อน ไม่เราทะลักไปสู่ความอ่อนแอผิดศีลผิดธรรม ต่อไปนี้ขอให้เธอเรียนพระกรรมฐาน ว่าตามเกสา โลมา นะขา ทันตา ตะโจ ตะโจ ทันตา นะขา โลมา เกสา สิ่งทั้งห้าประการนี้ถ้าโดยเนื้อแท้จริงๆแล้วมันไม่สวยไม่งาม แต่มันสามารถหลอนคน ให้ไปหลง ผมขนเล็บฟันหนัง จนมัวเมาหมกมุ่น นั้นต่อนนี้ไปขอให้เราทั้งหลาย จงเป็นผู้ที่ มั่นคงอยู่ในคุณธรรมดังกล่าว และก็จะได้เข้ามารับผ้า นุ่งห่มกันต่อไป เอารับผ้าแล้วลุกขึ้นยืนเดินมา เดินมาเลย เอาต่อสา ว่าเรื่อย บวชให้โยมได้บุญนะเจ้าข้า สาธุ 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 อะ นี่ นี่เก่งจริงเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะตามเดินตามพระไป ทีนี้คนกลุ่มหนึ่งก็อาสาเนว รับบุญแหละ เสื่อทั้งหมดนี้ม้วน ให้เรียบร้อยหมดเลยไม่ต้องให้พระม้วนอีกเราจะได้บุญนะ คนที่เดินเดินตามหลังพระพระไปเลยไปที่ลานหินโค้ง ไปไปไปจะได้มอบบาตรมอบอะไรก็เรียบร้อย